สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D A D.channel ค่ะ วันนี้ทางช่องเราจะมาพูดถึงเรื่องทำไมฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วยังติดเชื้อได้ค่ะ ค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ เราฉีดวัคซีนโควิดไปแล้ว แล้วทำไมยังคงติดเชื้อได้นะ หรือว่าเพื่อนเราญาติเราคนรอบข้างก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงติดเชื้อโควิด เป็นเพราะเหตุใด เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันค่ะ เราอาจจะเห็นข่าวนะคะว่าคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสติดโควิดได้อยู่ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าร่างกายต้องการระยะเวลาในการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ และวัคซีนโควิดในปัจจุบันส่วนใหญ่มีข้อแนะนำให้ฉีดสองเข็มนะคะ จึงจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นหากได้รับเชื้อในช่วงที่ร่างกายยังสร้างภูมิคุ้มกันได้เพียงบางส่วน ก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้อยู่ค่ะ อีกทั้งจากการศึกษาวิจัยค่ะ ก็พบว่าปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนยี่ห้อไหนต้านโควิด สิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ โดยประสิทธิภาพในการต้านเชื้อของวัคซีนยี่ห้อต่างๆ ป้องกันการติดเชื้อได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพวัคซีนแล้วก็การตอบสนองของร่างกายของแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดยังให้ความเห็นนะคะว่าโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาค่ะ วัคซีนโควิดที่ผลิตในปัจจุบันอาจป้องกันได้ไม่ครบทุกสายพันธุ์นะคะ จึงต้องมีการฉีดกระตุ้นวัคซีนตัวใหม่ในทุกๆปี เหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ และสำหรับคนที่ติดโควิดอยู่ก่อนแล้วนะคะ หากไปฉีดวัคซีนก็ไม่ได้ทำให้เชื้อโควิดหายไปจากร่างกายค่ะ จึงอาจพบว่าติดโควิดได้ทั้งๆที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้จะมาพูดถึงว่าเออมันมันจะมีวัคซีนอีกสองตัวนะคะ ที่ทางช่องเราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้สองตัวนะคะ เป็นวัคซีนไฟเซอร์ค่ะว่าหลังที่จะเอ่อฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปแล้วนะคะ วัคซีนไฟเซอร์นะคะจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวัคซีนซิโนฟาร์มค่ะ ก็จะกล่าวว่าเออผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยครบสองโดส หลังจากที่ผ่านไป สิบสี่ วันแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่าสองคลิปนี้สองคอนเทนต์เนี้ยเราทำไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเอ่อยังไม่เคยดูสองสองคลิปนี้ทางช่องเราเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ค่ะทีนี้ก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเมื่อฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วก็ยังคงติดเชื้อได้ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก Google ค่ะ เช่นเคยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่อง D.A.D.channel ของพวกเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคอนเทนต์ที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ทางช่องเราได้มีแจ้งเอาไว้ท้ายคลิปนะคะว่า ท่านใดอยากให้ทางช่องเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ให้ลองเสนอมานะคะ ก็มีเสนอเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ กำลังปรึกษาหารือพิจารณากันอยู่อะค่ะ ก็เช่นเคยอะค่ะ คลิปนี้ก็เหมือนกันค่ะ ฝากด้วยค่ะว่าเอออยากจะ ให้ทางช่องเราทำอะไร ถ้าหากว่าทางช่องเราสามารถทำได้นะคะ ก็จะทำมานำเสนอให้ค่ะ คราวนี้ก็คอยติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องเราแล้วกันนะคะว่า เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรต่อนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ